สวัสดีครับ พบกับรายการเก่งหลังเกมสรุปประเด็นเซ็ตนะครับ วันนี้ วันที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาปี สองพันยี่สิบสี่ ผมนิก ธกิจนะครับ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรี ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยค่อนข้างผันผวนนะครับ สุดท้ายเนี่ยสามารถปรับเพิ่มขึ้นได้นะครับ วันนี้บวกขึ้นมา สองจุดเจ็ดแปด จุดนะครับ บวกขึ้นมา ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ วันนี้ปิดตลาดที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบสามจุดสี่ จุดนะครับ โซนแนวรับนะฮะฐานเนี่ยของวันเนี่ยเราเห็นโซน หนึ่งสี่ห้าห้า นะครับ จริงๆตรงจุดเนี่ยนะครับเป็นจุดที่ดูเหมือนว่าจะเป็นแนวรับนะครับ เพราะว่าลงมาทดสอบเนี่ยเริ่มเริ่มยืนอยู่นะครับอย่างที่เราเคยเกริ่นไปในช่วง ต้นนะครับว่าภาพของเซ็ตเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงสร้างฐานนะครับ แต่อะไรก็ตามนะวันนี้เซ็ตยังปิดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย อี เอ็ม เอ ทั้ง ห้า วันกับ สิบ วันนะ ตรงนี้เนี่ยสะท้อนนะตลาดนะยังมองภาพของตัวหุ้นนะครับหรือว่าบรรยากาศเนี่ยนะครับยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่คือยังสะท้อนภาพขาลงระยะสั้นนะครับ วันนี้ถ้าเกิดมาดูมูลค่าการซื้อขายนะครับอยู่ที่ สี่จุดหนึ่ง หมื่นล้านบาทนะครับหุ้นกลุ่มที่หนุนดัชนีเนี่ยวันนี้นำโดยกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับนำโดย DELTA นะกลุ่มโรงพยาบาลนะ BDMS BH นะครับแล้วก็กลุ่ม Finance นะครับวันนี้นำโดย MTC นะครับส่วนกลุ่มที่กดดัชนีนะครับวันนี้เนี่ยเป็นกลุ่มพลังงานนะครับไล่เรียงตั้งแต่ GULF ไทยออยล์นะครับแล้วก็กลุ่มวัสดุก่อสร้างอย่างเช่นปูนใหญ่นะครับกลุ่มค้าปลีกเป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะที่กดดัชนีนะนำโดย CPAXT นะครับมาดูหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับวันนี้เนี่ย หนึ่งเลยคือกลุ่มนิคมนะครับ ดับเบิลยู เอช เอ นะบวกขึ้นมา ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับอมตะบวก แปดเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้ขึ้นค่อนข้างจะแรงนะครับแรงหนุนนะครับของกลุ่มนี้นะครับหลักๆมาจากสามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการเลือกตั้งสหรัฐในวันที่ห้าพฤศจิกายนนะอีกไม่กี่สัปดาห์นี้เองนะตลาดคาดว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าคุณทรัมป์เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะชนะการเลือกตั้งนะครับซึ่งกระแสการใช้นโยบายกีดกันการค้าเนี่ยมันจะทำให้เกิดการย้ายฐานการผลิตนะครับในมุมมองของฝ่ายวิจัยกรุงศรีนะเราประเมินว่าไม่ว่าคุณทรัมป์หรือคุณแฮร์ริสจะมาจะมาเนี่ยจะเป็นประธานาธิบดีเนี่ยนะครับเราประเมินว่าการเดินหน้ากีดกันการค้าจะยังมีอยู่ซึ่งตรงนี้จะหนุนการย้ายฐานการผลิตมายังกลุ่มประเทศในฝั่งอาเซียนรวมถึงไทยนะซึ่งจะได้อานิสงส์นะโดยกลุ่มนิคมเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์โดยตรงนะครับถัดมานะครับก็คือเรื่องตัวเลขยอด คำขอรับการส่งเสริมการลงทุนนะครับที่รายงานช่วงกลางสัปดาห์เนี่ยตัวเลขออกมาเนี่ยนะครับโตถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับมูลค่าเนี่ยนะครับ เจ็ดจุดสองสอง แสนล้านบาทนะเรียกได้ว่าสูงสุดในรอบสิบปีนะครับอันที่สามนะครับหุ้นในกลุ่มนิคมเนี่ยเริ่มพรีวิวนะครับอมตะนะครับทางฝ่ายวิจัยเนี่ยประเมินนะครับยอดขายที่ดินไตรมาสสามจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่นะสูงสุดนับตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งปีห้าหกนะส่งผลให้ยอดขายที่ดินในช่วงเก้าเดือนแรกของปีนี้นะครับโตถึง หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเรายังมองกลุ่มนิคมเป็นคำแนะนำการลงทุนซื้อสำหรับการลงทุนระยะกลางถึงยาวนะครับถัดมานะครับกลุ่มโรงกลั่นนะไทยออยล์ลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ บี เอส อาร์ ซี ลบไป หกจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยในกลุ่มนี้ปรับลงนะครับตัวไทยออยล์นะครับมาจากประเด็นเฉพาะตัวนะก็คือตัว subcontractor นะครับไม่ได้รับเงินค่าก่อสร้างจากผู้รับเหมาหลักนะครับ เอ่อซึ่งในฝั่งของตัวกลุ่ม โรงกลั่นเนี่ยไทยออยล์ก็จะมีปัจจัยเฉพาะนะ โดยรวมนะครับเรามองนะครับในฝั่งของกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยนะครับ เอ่อตัว เอส พี อาร์ ซี บางจากเนี่ยนะครับเรายังคงมองบวกนะครับเป็นโอกาสซื้อสำหรับการฟื้นตัวในช่วง quarter ที่สี่ที่กำไรจะกลับมาดีขึ้นนะครับถัดมานะครับกลุ่มการเงินนะครับสวัสดิ์บวก สามจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นจากมุมมอง slightly positive จากทิศทางผลประกอบการ quarter ที่สามนะครับ จากแนวโน้มการขาดทุนลดยึดลดลง คิว ออน คิว นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับจะทำให้กำไรสุทธิ quarter ที่สามเนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คิว ออน คิว นะครับ ตามทิศทางค่าใช้จ่ายสำรอง อี ซี แอล นะครับแต่ยังลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเรามีการปรับเพิ่มประมาณการกำไรสุทธิปีนี้ ปีหน้า ปีสองหกขึ้นนะครับ หกถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ target price ปีหน้าเนี่ยปรับขึ้นเป็น สี่สิบสอง บาทนะครับแล้วก็ปรับคำแนะนำขึ้นเป็น neutral นะครับถัดมานะครับ Master นะครับวันนี้บวก สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับมีจิตวิทยาบวกหลังจากที่บริษัทเนี่ยนะครับมีการเปิดเผยกับสื่อนะครับว่าจะย้ายหลักทรัพย์นะหรือหุ้นเนี่ยเข้าซื้อขายใน SET Index นะจากเดิมเนี่ยเป็น เอ็ม เอ ไอ นะซึ่งจะเริ่มมีผลเนี่ยยี่สิบแปด ตุลาปีสองพันยี่สิบสี่นะครับถัดมานะครับกลุ่มโรงไฟฟ้านะ GULF ลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ จี พี เอส ซี ลบ ศูนย์จุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าปรับลงต่อเนื่องนะครับแต่เริ่มสร้างฐานได้นะแรงกดดันมาจากหนึ่งเลยคือราคาก๊าซธรรมชาตินะครับ ปรับเพิ่มขึ้นแรงทำจุดสูงสุดในรอบหนึ่งสัปดาห์นะครับแต่อย่างไรก็ตามนะหุ้นในกลุ่มเนี่ยมีสัญญาณการฟื้นตัวจาก ยู เอส Bond Yield นะครับซึ่งเป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะที่กดดันราคาหุ้นในช่วงก่อนหน้าเริ่มคลี่คลายนะครับในช่วง สัปดาห์หลังจากเนี้ยนะเรามองว่าการรายงานตัวเลขการจ้างงานนะครับในช่วงวันศุกร์หน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะอ่อนตัวลงนะครับซึ่งตรงนี้จะทำให้ bond yield เนี่ยอ่อนตัวนะครับ ในเชิงกลยุทธ์เนี่ยเราแนะนำทยอยสะสม GULF นะครับแล้วก็ตัว จี พี เอส ซี นะครับวันนี้สรุปประเด็นเซตประมาณนี้ครับสวัสดีครับ